โอเคเราจะมาทำเบาะซิ่งกันนะ เริ่มแรกก็กดสร้างปกติเลย เลือก ตัวนะ Geometry เลื่อนไปตรงเลข29291 ติ๊กขึ้นมา ทีนี้เราก็กดลากขึ้นมานะ แล้วเราก็ย่อ ให้มันเล็กประมาณหนึ่ง น่าจะประมาณนี้ มั้ง ก็กะเอานะ ก็กลับไปดู รูปเนาะ ก็ย่อให้มันเล็กอีกหน่อยดูไปด้วยย่อไปด้วย จากนั้นให้เราไปเซฟก่อนเนาะ ออกไปเซฟก่อนเห็นไหม ถ้าเราทำเสร็จเนี่ย คนอื่นสามารถติดตั้งเบาะเราได้นะ เราต้องไปจ่ายทองก่อน จ่ายทองเสร็จกลับเข้าไปที่เดิม แล้วก็ไปติ๊กซ้ายมือตรง no body แล้วก็กด Public สีเขียว เจ็ด โอเค ก็ไม่มีใครติดตั้งเบาะเราได้แล้วนะแล้วก็เข้าไปทำต่อ Copy อีกตัวหนึ่ง เพราะว่าเราจะทำให้มันโค้งลงมาข้างล่างนะ ประมาณนี้ เราติ๊กตรง move อีกทีนะเพื่อให้มันแบบ ดันไป ที่เดิม แต่เราก็ต้องย่อนิดนึง เห็นไหมพอได้โค้งหน่อยไหม เราจะย่อนิดนึง ประมาณนี้ เอียงเกินเนาะเอียงนิดนึง น่าจะพอได้อยู่แล้วเราก็ติ๊กไอ้ mirror ข้างบน โอเคให้มันมีอีกอันหนึ่ง นี่บอกมันต้องเอียงหรือเปล่า เราทำตรงเกินไปนะ เรากดกลับ แล้วก็มา ตรง rotate ข้างนอกนะ ให้มันเอียงไปข้างหน้าสักหน่อยหนึ่ง โอเค น่าจะเอียงประมาณนี้ก่อน แล้วก็ กดเข้าไปแก้ ทำต่อ ก็ดูแบบไปเรื่อยๆนะ ก็จำแบบไม่ค่อยได้ดูออกเข้าดูออกเข้าดู กด Copy อีก กด Copy ลากลงมา แล้วเราก็ย่อทำตามเบาะไปเรื่อยๆทำตามแบบ โค้งขึ้น ดูไป ทำไป เดี๋ยวเราจะเลื่อนไปข้างหน้าสักหน่อยนึง พอได้ ก็ทำไปกะไปทำไป เราไม่ต้องเหมือน 100% ได้ทำแบบพอคล้ายๆ Copy อีก หมุน ขยับไปข้างหน้าหน่อย น่าจะได้อยู่มั้ง ก็ ค่อยๆเก็บ ล่องเก็บ ให้มันเนียนๆนะ เริ่มมีเข้าละเริ่มมีเข้าละ ก็ copy อย่างเดียวนะน่าจะใช้ชิ้นเดียวทำเบาะ กด copy ลากลงมา แล้วก็ย่อเลยทำตามแบบเลย ผมจะพาทำเริ่มไอ้ง่ายๆก่อนนะ จะให้ผมพาไปแปลงหน้า โอ้โห นานอะ ดูคลิปผมนานแน่นอนกว่าจะทำเสร็จ น่าจะพอได้อยู่นะ ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็ก๊อปไปเรื่อยๆอ่ะ น่าจะ ง่ายๆแล้วก็ดูแบบไปแล้วก็ก๊อปทำไปเรื่อยๆ ทำเบาะนี่ง่ายสุดละ ใช้ตัวเดียวนะ แล้วก็ก๊อปอีกทีหนึ่งเลื่อนมา เราจะทำให้มันมีช่องสองช่องนะเหมือนสีแดงๆเนี่ย แล้วก็เอียง น่าจะพอได้แล้วก็ลากให้มันยาวๆหน่อย ผมไม่ได้ทำแบบ เป๊ะนะผมพอทำพอคร่าวๆถ้าทำเป๊ะนานแน่นอน กด mirror ให้มันมีสองตัว ก็หมุนนะให้มันเข้าทรง แล้วก็ดูหน้าดูหนัง ด้านเข้าด้านออกดู โอเคพอได้แล้วเราก็ก๊อปไปเรื่อยๆง่ายๆดูด้านข้างดูหน้าดูหลังก๊อปต่อไป ก๊อปผิด ก๊อปตัวที่อยู่ตรงกลางก่อน ตัวนี้ กด Copy เลื่อนลงมา โค้งหน่อยๆให้มัน รับกับข้างหลัง ประมาณนี้ โอเค พอได้นะต่อไป หาตัว Copy โอเคตัวนี้ กด Copy ปุ๊บ ก็เลื่อนลงมา โค้งๆหน่อย นี่มันมีแง่งออกมาหน่อย ยืด ยืด โค้งนิด โอเค เริ่มมาละทรงเริ่มมาละ ไอตัวข้างบนมันยังไม่รับอะไรเดี๋ยวเราไปแก้ตัวข้างบน ตัวข้างบนตรงแขนอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคอยู่นี่ เห็นไหม มันเล็กไปเราก็ ขยายสักหน่อย ยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ก็โค้งๆ นี่น่าจะพอได้อยู่ โค้งๆมาทำข้างล่างต่อแล้วก็ copy นะ แล้วก็เอียง เลื่อนลง ถ้าไม่เข้าเราก็ปรับ เห็นไหมพอได้ไหม น่าจะพอได้อยู่นะ แต่ว่าผมต้องแบะออกอีกว่ะ แบะออก ประมาณนี้ข้างบนต้องแบะออก ที่เราเลื่อนลงมาดูปุ๊บ กะดูเราจะให้มันอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม ที่ประมาณนี้น่าจะกำลังสวย ว่าจะเอาขึ้นอีกก็ได้หรือว่าจะเอาลงอีกก็ได้นะครับ ผมว่าน่าจะประมาณนี้น่าจะกำลังพอดี เกินไปนิดนึงประมาณนี้ โอเค แล้วก็ ไปทำเบาะข้างล่างก่อนเนาะ เดี๋ยวกะก่อน Copy ก่อน ตัวใหญ่ Copy เลื่อนถ้าเป็นเบาะข้างล่าง เท่าไหร่ให้ประมาณเท่าเดิมเนาะ เท่าเดิมน่าจะประมาณนี้ ประมาณนี้โอเค จากนั้นเราก็กดกลับนะแล้วก็ ติ๊กตรงอะไรเรา แล้วก็กดเลื่อนขึ้นไปเก็บรายละเอียดก่อน กดเข้าไป edit ต่อ แล้วก็ copy แล้วก็มาทำเรื่อยๆนะ ทำเหมือนเดิมเลย กลับไปดูแบบแล้วก็ดู จะงอขึ้นมานิดนึง ก็กด Copy อีกทีหนึ่ง ก็งอลง หันเข้าชิดเบาะหน่อย น่าจะประมาณนี้นะครับทำเบาะ อันนี้ไม่ได้ทำเก็บแบบรายละเอียดแน่นๆนะ ถ้าเก็บรายละเอียดก็จะสวยกว่านี้อยู่ เพื่อนๆก็ ไปเติมแต่งเอาเก็บรายละเอียดให้มันเข้ากันนะ ประมาณนี้เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่ตัวหนังสือได้นะ เอาตัวหนังสือมาใส่กด add new แล้วก็ไปที่ character เอามาใส่ก็ได้ Recaro เบาะบายอย่างเงี้ย เลื่อนลงมาข้างล่างเนาะ Recaro โอเค ตั้งสีเป็นสีดำ ดำ ย่อสเกลลงแล้วก็เอาไปติดนะติดทีละตัว เล็กไปก็ย่อเพิ่มขึ้น Recaro ก็มาติดไปเรื่อยๆนะประมาณนี้ทำเบาะ ไปลองทำกันก่อนนะครับมือใหม่ น่าจะง่ายที่สุดแล้วเพราะว่าใช้ อะไรชิ้นเดียวนะ291แต่ตอนแรกมันต้องเปลี่ยนสีด้วยนะหรือว่าเราทำเสร็จแล้วเราก็ไปไล่เปลี่ยนสีก็ได้ สมมติว่าผมจะตั้งเบาะเป็นสีเขียวเงี้ย ก็ไปเลือก อันนี้ก่อนเราจะเอาเบาะ เป็นแบบไหนเอา เป็น เบรกก็ได้ตั้งเป็นสีเบรกนะ เลื่อนไปหาสีเขียว สีเขียวหน่อย แล้วก็ติ๊กตรงนี้ลงมาข้างล่างเห็นไหมเบรกก็จะเป็นสีเขียว ปึ๊บ กดกลับไปของแต่ง แล้วก็ไล่เปลี่ยนสีเลย เปลี่ยนเป็นเบรก ที่เราตั้งไว้สีเขียวนะ โอเคเบาะเขียวแล้วทีนี้ แล้วก็ไล่เปลี่ยนเลย ถ้าไม่อยากไล่เปลี่ยนพอเรากดอะไรมาแล้วก็เปลี่ยนสีเลยนะจะได้ไม่ต้องมานั่งไล่เปลี่ยนเหมือนผม อยู่ไหนแล้วเนี่ย เบรก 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 ตัวหนังสือเป็นสีดำ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือ เบาะซิ่งเพื่อนๆก็ไปเก็บรายละเอียดเอานะ ง่ายๆ291แทบจะทั้งหมดอะ ลองไปทำดูครับเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะสอนทำอะไรต่อก็ลองคอมเมนต์กันมาเดี๋ยวผมทำให้ถ้าผมว่างๆนะ ขอบคุณครับ